สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ้า ก่อนอื่นนะคะแอดมินจะพามาสรุปแนวทาง ของเมื่อวานกันก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะจ๊ะ ฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะ ก็เรามาสรุปกันเลยจ้า นอยเฉพาะกิจนะคะเก้าหกนะคะแอดมินมีไหมเอ่ยไม่มีนะคะหลุดนะจ๊ะ ส่วนล่างสองแปดนะคะสองแปด สองแปดหลุดนะจ๊ะแต่ว่าตารางกำลังวันของเราเนาะมานะคะสองแล้วก็แปดสวยงามนะคะพี่น้องจ๋า หกก็เข้านะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะสามหนึ่งเนาะสามหนึ่งก็ไม่มีนะคะหลุดไปนะจ๊ะ นอยพิเศษแปดศูนย์นะคะ ไม่มีนะคะหลุดนะคะ ตัววิ่งแปดมานะคะ นอยปกตินะคะโอ้ยสองแปดมาพี่น้อง สองแปดแปดสองขอโทษขออภัยด้วยนะคะมาเนาะแอดมินก็งึดหลายพี่น้องจ๋าชอบสรุปผิดอยู่เรื่อยเลยแนวทางเข้าอยู่นะ ส่วนล่างแปดศูนย์นะคะก็หลุดไปนะคะนอยปกติห้าห้า ไม่มีนะคะแอดมินเอาสามสามเนาะ ส่วนล่างสามเก้านะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะพี่น้อง สวยงามนะคะไม่ใช่ตัวกลับเนาะ นอย วี ไอ พี นะคะเก้าสอง ไม่มีนะคะเก้าสองเนาะ เก้าสองไม่มีนะคะส่วนล่างแปดหนึ่งเนาะ ก็มานะคะสรุปก็คือเข้ามาสามนอยนะคะพี่น้องจ๋านอยเฉพาะกิจก็เข้า ล่างนะคะส่วนนอยปกติก็ล่าง นอย วี ไอ พี ก็เข้าล่างนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า เรามารับชมของวันที่ห้ากันเลยนะจ๊ะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ ห้า เก้า เจ็ดนะคะ แล้วก็ แปดเนาะ ตัวเลขของเรานะคะชุดเด่นของเรานะคะก็จะมี เจ็ด เก้านะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า สี่ เก้า สี่ สอง สอง แปด เก้า สอง นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี เก้า สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า แล้วก็ สี่ ห้า นะคะพี่น้อง เอาหนึ่งสี่แอดมินไม่ได้เอาเหรอหนึ่งสี่เงินหลาย เติมไปก็เยอะเลยทีนี้ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็สี่ห้า หนึ่งห้านะคะ แล้วก็จะเป็น เจ็ดเก้าเนาะ ก็จะเป็น แปดห้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เห็นชัดไหมคะพี่น้อง ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า